สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังจะกินอาหารเช้านะคะ วันนี้อยู่ที่โรงแรม hotel นะคะ ที่จอร์แดนนะคะ ทุกคน ที่เอมมานนะคะ ชื่อ hotel ก็มีนาโฮเทลนะคะ ทุกคน มีนาโฮเทลค่ะ เราได้นี่นะ ไข่ต้ม ไข่เป็ด ขนมปัง มากินด้วยกันค่ะทุกคน น้ำส้ม ตอนนี้เวลา6:15โอ้มาถึงเมื่อคืนนี้กว่าจะได้นอนตี 2ได้นอนประมาณ3 ชั่วโมง ต้องตื่นขึ้นมาแต่งกระเป๋าแต่งตัวนะทุกคน เพราะว่ารถจะออกแต่เช้า กินก่อน เดี๋ยวจะไม่ทัน โอ้ my god อันนี้อะไรไม่รู้ มันเค็มนะทุกคนอันนี้มันเค็ม มันเหมือนดองผัก เราลงมาคนแรกเลย คนแรกของกลุ่มอ่ะ เพื่อนๆเขาเลย Good morning. How are you? Where you going?
พี่เพิ่งมาคนแรกเหรอ
Yes. I not sure what time
อ๋อ
you want to sit?
ตัวใหญ่
อืมอืมอืมค่ะนั่งก่อนไปจับก่อน
นี่ใครอ่ะอ๋อไม่ต้อง
ไม่มีใครแป๊บเดียวไม่นาน
อ๋อไม่เป็นไรงั้นพี่นั่งเลย
นั่งนั่งนี่แหละเดี๋ยวแป๊บเดียว
แคบเดี๋ยวไม่ได้วางซอส
อืม
ต้องวางซอสวางน้ำจิ้มอะไรอย่างงี้
พอกันนะค่ะ
เดี๋ยวจะเกะกะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว นั่งได้นั่งได้
โอ้ย นั่งโดน
อืม นั่งไหมนั่งไหมโอเคให้นั่งนั่ง
ฮะ ไม่จะพี่
เชฟนะ แล้วไกด์คนลงมา อืม บรรยากาศค่ะทุกคน คือสะอาดมากโรงแรมสะอาดมากทุกคน โรงแรมใหม่และสะอาดมากๆเลยวันนี้ขอบคุณมากนะคะพวกเราจะเดินทางไปต่างจังหวัดค่ะ บัสบอกว่าประมาณใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง นะคะ แล้วก็จะไปต่อเรื่อยๆว่างี้ค่ะขอบคุณค่ะกินข้าวก่อนนะบายว่าเออบอกลืมบอกวันนี้8วันที่8เนาะ วันที่8 ธันวาคมนะคะ ที่จอร์แดนค่ะ